แล้วก็ถือว่าทีแรกผมก็ได้คุยกับทาง ผอ. ประเด็จแน่ ทางคุณครูโรงเรียนบ้านกุดตะไคร้เฮา ก่อนที่จะประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาทีแรก ผมก็นับเจออยู่ ย้านเป็นการบังคับ ว่าเศรษฐกิจมันก็มีดีเนาะ แต่ว่าลูกหลานก็โทรมาหาว่าเอ็ดเลือกเอ็ด ก็ขอขอบคุณล่ะพี่น้องเฮา ถือว่าซ้ำคอดกระเป๋าเสื้อเนาะ ยอดผ้าป่าเด้อปีนี้ ศิษย์เก่าโรงเรียนพุทธราช โรงเรียนกุดตะไคร้ เขยสะใภ้เฮา ก็ได้ยอดทั้งเบิดนะครับ มีทันได้หักยอด ยอดนับเมื่อวานนี้เด้อ เพิ่นสรุปออกมาแต่เมื่อวานนี้ มีทันได้หักค่าใช้จ่าย ได้ยอดอยู่ที่ 402,499 บาท แต่ว่าหักค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายหั้นหั้นนี่นี่ น้ำแข็งเป็นเนื้อ มีได้แม่นค่าใช้จ่ายลงหลาย ก็ 6,000 บาท 6,070 บาท ทั้งค่ารถ ค่าน้ำมัน ค่าน้ำแข็ง ค่าเพิ่นนี่ 6,000 ยอดคงเหลือนะเมื่อวานนี้ตอนเที่ยง แต่ยอดมีทันนิ่ง ได้อยู่ที่ 390,600 โอ้ ขออภัย 396,429 บาท อาจละฮอด 400,000 เหลืออีกอยู่ประมาณมีฮอดพัน อะไร อาจละมีลูกหลานเฮาโอนเข้ามาอยู่ก็ได้ ก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะ สำหรับงานลุ้นบ้านนาคูพัก ระดับใหญ่ๆ เขาก็ได้แค่ 600,000 ปลายเมื่อคืนนี้ แต่ว่าบ้านเฮานี่ได้ 400,000 ก็สุดยอดครับ ตบมือนำเดียวครับ ขอขอบคุณขอบคุณเนาะพี่น้องครับ ส่วนรายละเอียด ผมก็ละเฮอทางคุณครูติ๊ก ครับ ทางคณะครูฤทธิ์เอ็ดรายการต่างๆ เฮอครับพี่น้องเขาเบิ่งว่าลุ้นเลยได้เท่าเลย ยอดอาจละได้หลายกว่านี้อยู่ บางทีเพิ่นละลูกหลานเฮาผู้พิได้มา ก็ละโอนเข้ามาตำหลัง ก็ละฮอด 400,000 ครับ ยอดคงเหลือเนาะ ก็ขอขอบคุณอีกเทื่อนึง พี่น้องที่เล็งเห็นความสำคัญของโรงเรียนบ้านกุดตะไคร้ ไปเซอร์เขาก็ถามผม ว่าโรงเรียนกุดตะไคร้พร้อมที่ละยุบละบ่ เขาว่า เป็นบ้านหนองฮาง เป็นบ้านพรมสว่าง เป็นบ้านจอมศรี หนองคำป้อมแล้วบ่ มันทยอยมาเรื่อยๆ เฮาก็พยุงไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเฮาครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ ส่วนพี่น้องในช่วงนี้เฉลิมฉลองก็ได้ยินข่าว ยินข่าวลูกหลานกับมอเตอร์ไซค์ลงหลายเนาะ ก็อุบัติเหตุหลายเด้อพี่น้อง ก็เบิ่งแยงระมัดระวังแน่ กินก็กินอยู่เฮือนอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ อย่าไปเซอเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นละตรวจวัดแอลกอฮอล์ 10 วันอันตรายเด้อครับพี่น้อง คู่มื้อนี่มีแม่น 7 วัน ฮอดวันที่ 6 เพิ่นก็เน้นทางรัฐบาลแน่ ทางผู้ว่าแต่ละจังหวัดนโยบายเข่งมาหลายเติบอยู่ เพิ่นก็เฮ็ดให้เฮาเบิ่งขึ้นฮอดขึ้นนะถึงเฮานี่ล่ะ ความปลอดภัยของพี่น้องเฮาเนาะ ครับ สำหรับในช่วงนี้เนาะ ผู้ใดได้ไก่ได้น้ำส้มน้ำแซวก็เอามาแจ้งทาง อบต. อังเด้อ แล้วก็เอาน้ำส้มมาเทาะเซอขันฝ้ายอยู่ขันกลางนี่ล่ะ
ขอเพลอปีนี้นะ
ฮะ
ขอเพลอขอเพลออีปู่
ขอรางวัลที่หนึ่ง
ขอรางวัลที่หนึ่ง นี่แหละพี่น้อง เริ่มมาพร้อมๆเดียวแล้วครับพี่น้อง เกือบ8 โมงนะครับเนี่ย บรรยากาศมันหนาวครับพี่น้องวันนี้นะ ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ นี่ โอ้ไก่ตัวใหญ่ขนาดเนาะอาจารย์
ลงรายละเอียดนี่ครับลงรายละเอียดนั้น แจ้งรายการนำอบต.อ่างนี่
มาเรื่อยๆเลย
น้ำส้มเนี่ยเจ้าหนาวมาแล้วก็มาเทาะน้ำซอยลาเด้อก่อน ตั้งไว้
นี่แหละพี่น้องมาหลายขนาดได้ปีนี้
อ้าวยังทยอยมาอยู่กับเพาะ พาเดียวสะก้อนนอกถือว่า
หลายขนาดสวัสดีครับ
ยังเพื่อเป็นสิริมงคลเหรอครับ
ครับ
ได้ในไฟ
ครับ
เพียงคู่เอามาไว้แล้วก็แบ่งเอาผู้ละกิ่งละกิ่ง
โอ้นี่
เข้ามา ที่คู่
โอ้คือได้มาแต่งโมยื้อแท้นี่เนาะคุณครูนี่
มัดรถเบอร์เลอร์เฮลูเฮหลานเรา ไป ที่ยึดเต
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทุกบ้านในอำเภอนาคูเรา เป็นสิริมงคลเพื่อกับพี่น้องเรา
ทรงผมนะคือเท่แท้ผมนะโอ้
ยึดเตจิตเจอเหรอครับ
สวัสดี โอ้คุณยายสวัสดีฮะ แน่นอนแน่นอนครับ ครับ ครับฮะ
ไก่สองตัวไก่
โอ้ไก่สองตัวเนาะพี่นะครับครับขอบคุณครับ
เอา เอามาแตงโมผ้าเสื้อกาแล้วพ่อแม่
นี่นะครับ โอ้อันนี้ชื่อว่าอะไรเหรอครับ
คำแพงค่ะสวัสดีค่ะ
คำแพงหมอลูกบอกอันนี้
ค่ะ
ลูกเพื่อนนี่ครับ
ด้วยเอ็ม
โอ้
คือละอายแท้นี่
ละอายบ่
สวัสดีค่ะก่อน
คำแพงเนาะ
คำแพง
อันนี้เดสชื่อว่าอะไร
เก้าสวัสดีครับหรือยังลูกครับก่อนเร็วๆ เร็วๆสวัสดีครับหน่อย
<laughs> ครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆพี่น้องป้องป่ายบ้านเฮา อู้ ว้า ยืนสาบลาบ ภาษาบ้านเฮาฮ้อง นี่ครับยาย สวัสดีครับ โอ้ย มาเบิ่งพี่น้องบ้านเฮายืนสาบลาบพี่น้อง คำว่ายืนสาบลาบนี่คือยืนครับ ยืน ยืน อ๋อ ย่านว่า ครับ โอ้ ยืนหลายได้นี่ครับ ตอนรับพี่น้องนี่เหรอ เรามา
เรียนเชิญท่าน
โอ้ เสวนาพาทีเดียวครับพี่น้อง มีสำราญสองโคตรตั้งไว้อยู่ สำราญ ครับ สำราญ
ปีใหม่ปีเก่า ต้อนรับปีใหม่พี่น้อง ครับ ดีใจที่พี่น้องเฮายังเห็นหน้าเห็นตากันอยู่เนาะหลานบ้านเมือง
นี่
นะครับ ทำให้มีความสุขนะครับ ปีนี้เรามีผ้าป่าศิษย์เก่าคืนสู่เหย้า เขยสะใภ้บ้านกุดแคกุดตะไคร้ของ
มาหลายเด้อวันนี้ประมาณ
คงสิได้ยอดหลายอีหลี
200-300 คนนะครับ
ที่
ครับ บางครอบครัวก็ส่งตัวแทนมานะครับ
ปีนี้นะครับ พี่น้องลูกหลาน เพราะว่าเขยสะใภ้ให้ความร่วมไม้ร่วมมือจนสำเร็จนะครับ แต่ว่าสำคัญว่า
ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ได้รับชมนะครับใน EP นี้นะครับ
ลดลงเรื่อยๆ ผมเป็นห่วงตรงนี้นะครับ